สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเมย์จะพามาดูการติดตั้งลอนสามสามสามนะคะหรือที่เราเรียกกันว่าลอนฝ้าหรือลอนผนังนั่นเองค่ะ ตามดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างติดตั้งการทำเป็นผนังนะคะลอนสาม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 ารถทำได้ทั้งผนังและฝ้าเลยค่ะ และลอนสามสามสามของเรานะคะสามารถทำได้ความสั้นสุดที่หกสิบเซนและยาวสุดได้แปดเมตรค่ะสีมีให้เลือกมากกว่าสิบสีเลยค่ะหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรนี้เลยค่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。